โดย ท่านจิตอาสาทั้งสามท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำประวัติของท่านสักเล็กน้อย เพราะว่าหนูภาคภูมิใจในตัวของครูจิตอาสาของหนูมากเลยนะคะ หนูบอกครูว่าครูพักผ่อนก่อนก็ได้ ไม่ต้องมาสอนวันนี้ถ้าครูไม่สบาย ครูบอกว่าไม่ครูจะมานะ ดูความมีน้ำใจนะคะ และความน่ารักของครูจิตอาสา บอกว่าไม่ต้องมา ยังจะมานะนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ท่านแรกนะ หนูขออนุญาตแนะนำนะคะ ท่านแรกนะคะ ท่านนี้นะ ท่านเล่นกีตาร์ไวโอลิน คีย์บอร์ดตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี โห สิบสอง ปีเราทำอะไรคะ หนูเล่นหมากเก็บ บ้านนี้ทำอะไรคะ สิบสอง ปี กระโดดหนังยาง เรียนหนังสือ โอ้โห มีคนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แต่วิทยากรของหนู โอ้โห ท่านมีความชอบนะคะ ในเรื่องของดนตรีนะคะ แล้วท่านนะคะ เป็นวิศวกรนะคะ จบปริญญาตรีเนี่ย จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ แล้วท่านก็ยังมีความสนใจนะคะ ในเรื่องของวิศวกรรมนะคะ ไฟฟ้าด้วยนะคะ ท่านไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านเพิ่งจะลงเครื่องมาเมื่อเช้า โห นะคะ จบทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกที่สหรัฐอเมริกา โอ้โห อเมริกาอยู่ที่ไหนหนูยังไม่รู้เลยนะคะ ต้องบอกว่าท่านเก่งมากๆเลยนะคะ เนาะ แล้วก็นะคะ เอ่อ ท่านก็มีผู้ช่วยนะคะ ในเรื่องของการสอนกิจกรรมต่างๆนะคะ ดนตรีสากลในห้องเรียนนะคะ จริงๆผู้ช่วยครูก็อาจจะมีหลายท่านนะคะ ก็หนูขออนุญาตแนะนำสองท่านนะคะ พี่ธนศักดิ์นะคะ แล้วก็พี่บุญถมนะคะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับดอกเตอร์พิลาพงษ์ทรัพย์เสริมศรี อ่า นะคะ เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่งานธรรมดา หนูจะต้องพยายามเปิดตัวแบบเหมือนคอนเสิร์ตนะ นะคะ เนาะ ท่านแรกผ่านไปนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Line Dance นะคะ ซึ่งวันนี้วิทยากรจิตอาสาสองท่านนะคะ หนูขออนุญาตแนะนำท่านแรกนะคะ ท่านก็เป็นนักบริหารงานนะคะ ท่านเป็นจิตอาสาด้วยนะคะ แล้วก็ท่านจบจากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จนะ เป็นนักบริหารงานนะคะ ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะ โห พี่ๆตั้งใจฟังนะคะ ท่านนี้ท่านน่ารักมากเลยนะคะ ก็ก่อนที่ท่านจะมาเป็นจิตอาสานะคะ ท่านก็ได้รับการประกาศเกียรติคุณเนาะ ได้รับเกียรติบัตรเยอะแยะมากมายเลย นะคะหนึ่งในความภาคภูมิใจที่หนูชอบมากเลยนะคะท่านก็เป็น ผู้สูงอายุดีเด่น นะคะได้รับรางวัลนะคะเป็นโล่นะคะรับโล่นะคะประกาศเกียรติคุณนะคะจากสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย นะโอ้ คนนี้แบบให้ความร่วมมือดีมากเลยหนูชอบเยี่ยมนะคะหนูไม่ได้จ้างมานะ เป็น เอฟ ซี หนูเอง นะคะ แล้วท่านนะคะก็เป็นผู้นำนะคะในเรื่องของกิจกรรม Line Dance นะคะเป็นครูจิตอาสาของเรานะคะตั้งแต่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแห่งนี้เปิดทำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะจนถึงปัจจุบันเลยนะคะแล้วท่านได้นำทีมนะคะทีมสมาชิกลูกศิษย์นะคะไปประกวดการแข่งขันนะคะ Line Dance แล้วได้รับรางวัลชนะเลิศนะโอ้โห จำได้นะ นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณนะคะครูกุลวรรณรัชเดช นะ เอฟ ซี ครูเยอะ นะคะ อันนี้บอกแล้วว่าบรรยากาศเป็นกันเองนะคะอ่าแต่อาจจะเป็นกันเองเกินเหตุ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเนาะอ่านะคะนอกจากครูแล้วนะคะในกิจกรรมของ Line Dance นะคะขาดไม่ได้เลยก็จะต้องมีผู้ช่วยครูนะคะแล้วก็สมาชิกที่น่ารักมากๆเลยที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนนะถ้าเกิดครูมา แล้วไม่มีสมาชิกมาเรียนไม่ได้ ถ้าเกิดมีแต่สมาชิกแล้วไม่มีครูมาสอนก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะคะแต่ก่อนเนี่ยครูก็มีจิตอาสาที่ช่วยครูหนูจำได้ที่สองท่านเนาะพี่วรรณพรกับพี่สุวนีพรนะคะแต่ว่าท่านติดภารกิจท่านก็ไปเป็นผู้ช่วยไปเป็นครูที่อื่นแล้วนะคะแต่ว่าเด็ดกว่านั้นก็คือมีพี่ที่เป็นผู้ช่วยครูที่แบบโหเด็ดมากสวยนะคะสุขภาพดีเลิศนะคะต้องใช้คำนี้นะคะเนาะหนูขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณพี่นันทวันพี่จารุวรรณและพี่สุนีอ่ะอยู่ตรงไหนปรบมือหน่อย เย้ นะคะ โอ้โห ทีมนี้นะเหมือนแบบโซนนี้เหมือนแบบ มากันประมาณสักห้าร้อยคนเลย <laughs> พกไมโครโฟนลำโพงกันมาเองนะคะเยี่ยมมากนะคะให้ความร่วมมือดีนะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะจริงๆเวทีนี้นะคะเราก็เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะเรื่องของเอ่อการส่งเสริมสุขภาพ Line Dance นะคะแล้วก็เสียงเพลง นะคะต่างๆเนาะแล้วก็ขอใช้เป็นเวทีในการขอบคุณครูนะคะแล้วก็ผู้ช่วยครูสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะอีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะท่านนี้นะคะสุดยอดไม่แพ้กันนะคะท่านจบปริญญาตรีในเรื่องของภาคภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษก็ได้ต่อไปนะทุกท่านจะต้องพูดภาษาอังกฤษกับครู Yes No Okay หนูว่าแล้วนะ I love you อีกอันหนึ่งได้นะคะได้มากเลยได้ได้นะคะเนาะแล้วก็ท่านนะคะยังมีความเชี่ยวชาญนะคะในด้านภาษาจีนด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะต้องพูดภาษาจีนด้วยนะพูดได้สองภาษาเท่านั้นนะคะในห้องนี้นะพูดภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะเนาะท่านน่ารักมากนะคะท่านเป็นข้าราชการครูนะคะแล้วก็เกษียณอายุราชการมาแล้วก็มาอุทิศตนนะคะเสียสละเป็นครูจิตอาสาให้กับเราที่นี่นะคะแล้วท่านยังมีความเชี่ยวชาญเรื่องของ Line Dance ด้วยสุดยอดมากเลยครบเครื่องนะหนูว่าไม่ได้สักอย่างของครูเลยนะคะเนาะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วครูยังเป็นแกนนำนะคะเรื่องของครูสอนดีของจังหวัดนนทบุรีนะคะโอ้โหเก่งอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะคะฝั่งนี้เตรียมเฮแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะครูสุชินศรีสุวรรณสุดยอดมากเลยค่ะอ่านะคะอันนี้ได้มีการจ้างอะไรกันไว้ไหมเอาตรงๆไม่เป็นไรเอาตรงๆหนูไม่บอกใครไม่มีใครได้ยินไม่มีมาด้วยใจสุดยอดมากๆเลยนะคะก็แล้วก็ผู้ช่วยครูนะคะทั้งสองท่านนะคะน่ารักไม่แพ้กันนะคะพี่แอดนะคะกาญจนาแล้วก็พี่เอพนิดาเย้สุดยอดมากเลยนี่เราเตรียมความพร้อมที่จะเริ่มคอนเสิร์ตใช่ไหมใช่นะคะเตรียมคอนะคะเตรียมลูกคอเนาะนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะทั้งร้องทั้งเต้นนะคะเรื่อยไปไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะถ้าพี่ๆอยู่กันถึงสี่ห้าโมงเย็นก็ได้เลยนะคะแต่ว่าหนูกลับก่อนนะหนูกลับก่อนนะคะก็เมื่อกี้ก็เป็นประวัติของครูนะคะที่หนูภาคภูมิใจมากเลยแล้วก็อยากจะเล่าให้พี่ฟังนะคะว่าครูเขามีความเสียสละและมีความน่ารักมากแค่ไหนนะคะก็เอ่อเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันก่อนดีไหมคะระหว่างที่เชิญ อ่าวิทยากรหนูมาแล้วด้วยนะคะหนูขออนุญาตแนะนำวิทยากรหนูไปเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะ พี่หมี พี่หมีเจอเพื่อนหรือยัง เจอเพื่อนนะคะจากวิทยาบาลและสุขภาพนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะแล้วท่านก็มีประสบการณ์ด้านของการบริหารงานวิจัยนะทั้งภายในและภายนอกประเทศนะคะเยอะมากเลยหนูพูดนะประวัติของวิทยากรนะคะหนูพูดเนี่ยหนูต้องขอเวลาพูดทั้งวัน นะประวัติของท่านเยอะมากเลยนะคะท่านนาขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแค่ครูก่อนนะคะแล้วก็ผู้ช่วยครูด้วยนะคะอ่ามานะคะ โอ้โหสวยหล่อทุกท่านเลยอ่ะหนูไม่กล้าเข้าเฟรมด้วยเลยเนี่ย อ่านะคะทุกท่านหนึ่งสองสาม ทุกท่านกดไลค์หน่อยนะคะ ยิ้มแบบสวยที่สุดนะคะเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปเลย หนึ่งสองสามได้ทุกกล้องไหมคะได้แล้วเนาะอ่าทุกท่านค่ะให้ทุกท่านหันหลังกลับนะคะถอยหลังมาประมาณห้ายืนขึ้นนะคะทุกท่านนะ อ่าขออนุญาตให้ตากล้องนะคะถ่ายให้ได้สักห้าร้อยคน นะคะอ่า อ่าทุกท่านค่ะยิ้มนะคะหนึ่งสองสาม อ่าทุกท่านกดไลค์นะคะกดไลค์ หนึ่งสองสามทุกท่าน mini heart นะคะ อ่าทุกท่านดอกไม้บาน ยิ้มนะคะยิ้มยิ้มอ่า อ่าขอเป็นวิดีโอนะคะทุกท่านกำมือนะคะข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะคะแน่นๆแล้วเราก็จะร้องเฮพร้อมกันเดี๋ยวเราจะอัดคลิปวิดีโอนะคะพร้อมนะคะอ่าหนึ่งสองสามเฮ อ่านะคะขอบคุณมากเลยทุกท่านนะคะที่ให้